ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีอุปกรณ์เครื่องมือช่างมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันก็คือ อ่าจะเรียกอะไรอ่ะ ปั๊มสูบลมไร้สายนะครับ ปั๊มลม อ่าเอาไว้เติมลม รถจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์นะครับ เป็น เป็นสูบแบบไร้สายเนาะไม่มีสายใช้แบตเตอรี่นะครับ ของอ่าตัวเดียวกับพวกมากิต้านะ แบตสว่าน อ่ายี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับ อ่าก็ตัวนี้ผมแกะออกมาจากกล่องแล้วนะ อันนี้กล่องมันกล่องมันก็สภาพเย็นๆหน่อยนะฮะ อันนี้ส่งมาจากมาจากไทยนี่แหละ แต่ว่าคือเขาก็ไม่ได้แพ็คใส่กล่องอะไรมาอีกทีเนาะ มันก็เลยกล่องมันบางก็เลยเย็นหน่อย ในกล่องไม่มีอะไรนะครับ มีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่า มีแถมถุงมือมาหนึ่งคู่ด้วยนะนะครับ มีแถมอะแดปเตอร์ชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ชาร์จ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะฮะ อ่า ตัวเนี้ยผมสั่งแบบไม่มีแบตมานะ เพราะว่าผมมีแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับ แบตเตอรี่พวกสว่าน พวกบล็อกไร้สายอะไรพวกเนี้ยคือมันมันมีอยู่แล้วนะ ก็เลยเอาแบบตัวเครื่องเครื่องอย่างเดียวมานะครับ แต่ว่า อ่าก็มีอะแดปเตอร์แถมมาด้วยก็ดีนะครับ อะแดปเตอร์ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ เอาไว้สำหรับชาร์จแบตทีนี้มาดูตัวเครื่องกัน ตัวเครื่องก็พลาสติกไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ เป็นของถูกนะ เป็นของที่มันมีรูปร่างเลียนแบบของแบรนด์อย่างพวกมากีต้าอะไรพวกนี้นะ พลาสติกก็ไม่ค่อยงานไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ดูแข็งแรงเนาะ มีจอแสดงผลด้านบนนะครับ ตัวจอแสดงผลเอาไว้ปรับแรงดันลม เอาไว้ปรับปรับหมวดการแสดงผลนะครับ สายลมก็ยาวประมาณสักสี่สิบเซนได้เนาะ น่าจะประมาณสักสี่สิบเซนเนาะ นี่หัวเติมลมนะครับ ด้านหน้ามีไฟฉายด้วยนะ มีหลอด แอล อี ดี เป็นไฟฉายหนึ่งหลอด แล้วก็มีอุปกรณ์เอาไว้สำหรับเติมลม ตัวนี้ นี่ไว้เติมลมอะไรก็ไม่รู้เนาะ อาอาจจะเป็นพวกจักรยานที่เป็นแบบหัวเติมรุ่นเก่านะฮะที่เป็นแบบใช้พวกไส้ไก่อะไรพวกนี้นะนะครับ แล้วก็อันนี้อีกนี่อีกสองอันนะฮะ อันนี้เอาไว้เติมพวกลูกฟุตบอลนะครับ ลูกฟุตบอล แล้วก็หัวนี้น่าจะเอาไว้เติมพวกเต็นท์พวก อ่า อ่าอะไรนะไอไออ่างอ่างน้ำที่เป็นต้องเติมลมอะไรพวกนี้นะนะครับน่าจะประมาณนั้น อะแดปเตอร์มีให้สามอัน ครับ ด้านนี้ก็ไม่มีอะไร ตัวแบตนี่นะฮะก็ใช้แบต พวกนี้นะครับแบตมากิต้าก็ใช้ได้นะ แบตสว่านที่เป็นยี่สิบเอ็ดโวลต์เนาะ นะครับ อันนี้มันเขียนเวอร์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 หลอกหลอกไว้นะสองร้อยเก้าสิบเก้าโวลต์นะครับก็เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บ อ่าพอเสียบปุ๊บ อ่าตัวเครื่องก็มีจอมีไฟสีฟ้า อ๋อพอกดสวิตช์ปุ๊บทำงานเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูที่มองเห็นหรือเปล่าเอ่ย หน้าจอแสดงผลมองยากนะ แต่มองด้วยตาชัดเจนอยู่นะแต่มองจากกล้องมองยาก มองยังไงจะเห็นชัดเจนอ่ะมุมนี้น่าจะเห็นไหม นะครับก็จะมีปุ่มบวกลบเอาไว้เซตตัวเลขเล็กๆตรงเนี้ย นะครับจะเป็นตัวเลขแรงดันลมที่เราต้องการเซตว่า เราต้องการเติมที่เท่าไหร่นะฮะบวกลบกดบวก อ่ามันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมองไม่ค่อยเห็นเลยนะจอ นะครับแล้วก็ถ้าต้องการลดก็กดเครื่องหมายลบ นะฮะตอนกดมันก็ตัวเลขก็จะมีการกระพริบกระพริบ อ่าแล้วก็นิ่งคือเซตเรียบร้อยนะครับส่วนปุ่มตรงกลาง เอาไว้เป็นหมวด การอ่าแสดงผลนะครับเป็น อันเนี้ยเป็น พี เอส ไอ กดอีกทีหนึ่งเป็นบาร์ กดอีกทีหนึ่งเป็น เค พี เอ กดอีกทีหนึ่งเป็น อ่า เค จี ทับ ซี เอ็ม ยกกำลังสองเนาะมองจากกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็น นะครับกดอีกทีหนึ่งก็วนกลับมาที่เดิมนะฮะ เวลาเราใช้งานก็เซตค่าแรงดันตัวเลขเล็กๆให้เรียบร้อยสมมติว่าต้องการที่สี่สิบก็กดไปที่สี่สิบกดแช่ได้นะกดแช่มันก็จะวิ่งเร็วหน่อยนึง อ่าสี่สิบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เอาหัว หัวต่อเนี่ยไปต่อ นะครับให้เรียบร้อยแล้วก็กด สวิตช์หนึ่งทีสวิตช์จะอยู่ใต้ล่างนี่เนาะ นะครับสวิตช์เป็นกดติด กดดับนะพอกดหนึ่งทีเนี่ยมันจะทำงานกดหนึ่งอีกหนึ่งที มันก็จะหยุดนะครับ อ่ะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ไฟฉายนะครับด้านหน้ามีไฟฉายมีปุ่มเปิดไฟฉายอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเรากดหนึ่งทีเห็นไหมฮะมีไฟฉายไฟฉายติดแล้ว กดอีกหนึ่งทีคือปิดนะครับกดหนึ่งทีคือเปิด ปิดเปิดได้อย่างเดียวเนาะกระพริบไม่ได้นะครับแต่ก็สว่างอยู่นะไฟฉายก็ค่อนข้างสว่างอยู่นะโอเคอยู่ นะครับ แรงดันลม ตั้งได้สูงสุดเท่าไหร่เดี๋ยวลองตั้ง ลองตั้งดูนะต่ำสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่ อ่าผมกดถอยหลังนะจะได้เร็วหน่อยหนึ่ง อ่าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับสูงสุดอ่า กดไปทีต่ำสุดอยู่ที่ สาม พี เอส ไอ อันนี้คือในหมวด พี เอส ไอ นะนะครับโดยส่วนใหญ่เราเติมลมยางเราก็ใช้หมวดนี้แหละนะฮะ พี เอส ไอ หรือปอนด์หน่วยปอนด์นะครับประมาณนี้เนาะ ต่ำสุดสามสูงสุดหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเอาไปทดลองให้เพื่อนๆดูเนาะ เดี๋ยวไปลองกับอะไรดีมอเตอร์ไซค์ สูบยางมอเตอร์ไซค์ก็ได้ นะครับ ผมบอกราคาไปได้ยังน่าจะยังเนาะ ราคา เครื่องเปล่าอยู่ที่แปดร้อยกว่าบาทนะครับใช้ซื้อในร้านค้าออนไลน์ ใช้โค้ดส่วนลด ก็เหลือ ผมได้มาในราคาเจ็ดร้อยสิบเอ็ดบาทเจ็ดร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับ อ่าประมาณนี้มีเยอะในร้านค้าออนไลน์แอปส้มแอปชมพูเพื่อนๆลองไปหาดูถ้าท่านใดสนใจ นะครับอ่าลืมบอกไปอย่างหนึ่งปุ่มตัวนี้นอกจากจะเปลี่ยนโหมดแล้วเรากดแช่จะเป็นการปิดเครื่องปิดหน้าจอนี่นะครับ ถ้าต้องการเปิดก็กดต้องกดแช่เหมือนกันอ่าถึงจะติด กดแช่นิดนึง นะครับแต่ว่าถ้าเรากด ทีเดียวเนี่ยสั้นๆทีเดียวมันจะเป็นการเปลี่ยนโหมดการวัด นะครับกดแช่คือการปิด ประมาณนี้ โอเคนะขนาดก็ ไม่หนักนะถ้าเอาแบตเตอรี่ออกจะน้ำหนักไม่มาก อืม แต่ว่าตัวกระบอกสูบเนี่ยเท่าที่ผมมองส่องเข้าไปตรงรูเนี่ยนะมองเห็นอยู่ ไม่มีครีบระบายความร้อนนะ นะครับอาจจะใช้งาน ต้องมีการพักบ้างถ้าเราเติมลมอย่างไปเอาไปเติมลมรถยนต์อะไรเงี้ยนะฮะ กระบอกสูบอาจจะร้อนแต่ว่าของแบน อย่างของมากิต้าเนี่ยกระบอกสูบเขาจะมีครีบระบายความร้อนด้วย นะครับตัวนั้นก็จะใช้งานได้ได้ แบบต่อเนื่องได้นะครับตัวนี้อาจจะใช้งานต่อเนื่องยาวๆไม่ได้เนาะ นะครับแค่พอใช้งานได้เล็กๆน้อยๆนะฮะเติมลม ล้อหนึ่งอะไรประมาณนี้แบบยางแบนแล้วเติมล้อหนึ่งก็น่าจะได้อยู่แต่ว่าพอเติมเสร็จแล้วต้องพักให้มันเย็น สักพักหนึ่งแล้วเติมต่อ นะครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมเอาไปทดลองให้ดูนะเดี๋ยวไปหามอไซค์ก่อนไปปล่อยยางมอไซค์ก่อนเดี๋ยวทดลองสูบให้ดูว่ามันจะโอเคไหมเร็วแค่ไหนยังไงสำหรับมอไซค์ อ่ะทีนี้มา ทดลองดูกันนะครับอันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนาะ อ่าลมล้อพ่วงข้างนะครับเป็น อ่า ก็ยางค่อนข้างใหญ่อยู่นะ เป็นขอบน่าจะขอบสิบแปด นะครับ อ่าลมยาง ผมต่อเครื่องเข้าไปเนี่ยมันอยู่ประมาณเกือบเกือบห้าสิบเนาะ ตอนนี้ผมปล่อยออกมาแล้วเหลือแค่สี่เหลือแค่ห้า ห้า พี เอส ไอ นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งค่าไว้ที่ ห้าสิบ พี เอส ไอ แล้วก็จะลองเติมเข้าไปว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนลองดูเนาะ ใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะครับจาก ห้า พี เอส ไอ ถึง ห้าสิบ นะครับ อ่า คือผมตั้งไว้ที่ ห้าสิบ นะพอถึง ห้าสิบ มันก็ตัดเอง นะครับแต่ว่าอันเนี้ย อ่าลมมันก็จะลดลงมา หน่อยหนึ่ง เราสามารถกดกดกดเติมให้มันถึง ห้าสิบ ได้นะฮะกดอีกหน่อยหนึ่ง อ่ามันก็จะถึง ห้าสิบ ปุ๊บก็จะตัดเอง นะฮะแรงดัน ที่วัดได้อยู่ราวๆห้าสิบเอ็ดเนาะ คือ ไอเซ็นเซอร์วัดแรงดันลมมันอาจจะ ไม่ไม่ไม่เร็วอาจจะช้านิดนึง นะครับ ลมมันอาจจะเกินตอนตอนเติมมันอาจจะเกินไปแล้วนะฮะพอมันจับได้ถึงมันตัดก็เลยเกินไปนิดหน่อยถือว่าใกล้เคียงนะครับ แต่เร็ว เร็วมากนะ จากห้าถึงห้าสิบเนี่ยล้อสิบแปดนะยางเส้นใหญ่ๆแป๊บเดียวเอง นะครับไม่ถึงนาที นะฮะไม่ถึงนาที อืม เอาไปลองกับอะไรอีกดี รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานเนี่ยโอเคมันก็โอเค เติม ถือว่าเร็วมากนะเท่าที่ ผมเคยใช้ไอ้สูบ ไร้สายคือไม่เชิงไร้สายนะมันจะมีขายตัวหนึ่งประมาณ สองถึงสามร้อย ที่ใช้ไฟ สิบสองโวลต์นะครับเสียบจากปลั๊กจุดบุหรี่ของรถยนต์หรือเอาไปหนีบแบตสิบสองโวลต์เนี่ย คือมันค่อนข้างนานนะ เวลาเติมแต่ละทีเนี่ยแต่ว่าตัวนี้เร็วถือว่าเร็วมากเลยนะครับ เติมยางรถมอเตอร์ไซค์จาก ห้า พี เอส ไอ อ่าถึง ห้าสิบ ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ เนี่ยแรงลมก็เหลือประมาณนี้นะฮะ ตัวหน้าไอตัวเครื่องเนี่ยมันดับเองด้วยนะถ้าเราไม่ได้กดอะไรสักพักมันจะดับเครื่องเองนะครับถือว่าดีนะ เรากดเปิดใหม่นะฮะเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบจุดห้า นะฮะตั้งไว้ห้าสิบ ก็อาจจะเกินมานิดนึงก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ เออไปลองกับ เดี๋ยวไปลองกับรถยนต์ดีกว่า อีกอีกสักล้อหนึ่งเนาะดูว่าถ้าเราเติมรถยนต์เนี่ยเดี๋ยวผมปล่อยยางให้เหลือน้อยๆแล้วก็ลองเติมดู นะครับว่ามันจะใช้เวลานานไหมเพราะว่าล้อรถยนต์เนี่ยมันก็ จะใหญ่หน่อยนึงนะครับอ่ะโอเค ทีนี้มาลองกับล้อรถยนต์ดูบ้างนะครับอันนี้เป็นล้อรถ อ่าล้อรถเก๋งขอบสิบห้าเนาะ อ่ายาง หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า ขอบสิบห้านะครับผมปล่อยลม เหลืออยู่ที่ อ่าราวๆแปด พี เอส ไอ นะครับ เดี๋ยวผมจะเติมไปที่ สามสิบสอง นะครับ อ่าลองดูว่าจะใช้เวลานานไหมจาก แปด พี เอส ไอ ถึง สามสิบสอง เดี๋ยวจะจับเวลาด้วยนะครับ อ่าก็ กดเริ่มจับเวลานะอ่ะไป โอเคนะครับ สามสิบสอง พี เอส ไอ เป๊ะ ใช้เวลาไปราวๆสองนาทีนะครับ จาก แปด พี เอส ไอ นะครับ ถึง สามสิบสอง พี เอส ไอ ใช้เวลาราวๆสองนาทีถือว่าเร็วนะ แต่ว่าล้อรถเก๋งมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ โอเค เครื่องก็ ลองจับดูก็ออกร้อนๆนะ นะครับ ถ้าว่าเราจะเติมยางรถยนต์หลายๆล้อเนี่ยอาจจะต้องมีพักเครื่องบ้างเนาะ เพื่อให้มันเย็น สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยเอาไปเติมใหม่นะฮะ ก็โอเคนะ ถือว่า ใช้งานได้ดีนะครับ เติมค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว นะ ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว นะครับ ก็ถือว่าประสิทธิภาพพอได้นะ แต่ในเรื่องของคุณภาพ ความคงทนนั้นก็ ต้องดูกันนะครับ ว่ามันจะใช้ได้นานแค่ไหน อันนี้เป็นของที่ว่าราคาถูกเนาะ จะไปเทียบกับของแบรนด์เนม ที่ราคาหลายพันก็คงไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ ราคา เจ็ดแปดร้อย ได้ขนาดนี้ผมว่าถือว่าโอเคนะครับ สะดวกสบาย อ่า พกพาติดรถเอาไว้นะครับ ก็ มีโอกาสได้ใช้นะ นะครับ หรือว่าเราจะไปเติมมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยมันสะดวกนะ ก็ถือไปเติมได้เลยตรงไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องเอารถไปที่ ไปเติมตามปั๊มหรือว่า อ่า ไปเติมปั๊มลมอะไรเงี้ย ก็ต้องเอารถไปเนาะ ตัวนี้เราถือตัวนี้ไปเบาๆเลยนะครับ สบาย นะฮะ จอดเติมตรงไหนก็ได้ หรือว่าติดรถเอาไว้ เวลาไปเจอ เพื่อนร่วมทางยางอ่อนยางแบน นะครับ เราก็สามารถเอาลงไปช่วยเหลือเขาได้เนาะ เอาลงไปช่วยเหลือเขาได้นะครับ ก็ตัวมันไม่ใหญ่มากติดรถยนต์นะครับ ผมก็ซื้อตั้งใจซื้อติดรถยนต์เอาไว้นะครับ เอาไว้เผื่อ ยามฉุกเฉิน ผมเคยมีประสบการณ์นะครับ ยาง ยางรั่ว นะฮะ ยางรั่วแล้วก็ถอดเอาล้ออะไหล่มาใส่ ปรากฏว่า ไอ้ล้ออะไหล่ที่เรา มีอยู่ในรถเนี่ย มันไม่เคยเติมเติมลมเลยนะครับ พอเอามาใส่ปุ๊บ ลมในยางอะไหล่แทบจะไม่มีเลย นะฮะ ก็ลำบาก ใส่ล้ออะไหล่ก็ ไม่สามารถที่จะ ใช้งานได้ เพราะว่าลมมันแทบจะไม่เหลือเลยนะฮะ ต้อง อ่า จ้างรถมอเตอร์ไซค์เขาวิ่งไปเติม ลมที่ปั๊มแล้วค่อยกลับมาใส่รอบหนึ่งนะฮะ ถ้าเรามีตัวนี้นะครับ เราก็สามารถใช้ใช้ตัวเนี้ยเติมพวกยางอะไหล่ อ่า หรือว่าเติมรถเรายางอ่อนอยู่ๆวิ่งไปตามทางแล้วไปโดน อ่า ตะปูโดนน็อตโดนอะไรทิ่มแล้วยางมันซึมนะครับ ยางมันอ่อนเงี้ยเราก็ใช้ตัวเนี้ยเติม อ่าระหว่าง ที่เราจะไปปะยางเนี่ยเราเติมไปก่อนได้นะฮะก็สามารถ ช่วยเราได้นะครับ ก็โอเค อ่าสำหรับคลิปนี้ ก็รีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่าท่านใดสนใจก็ลองไปหาดูนะเยอะเลยในร้านค้าออนไลน์ นะครับมีหลายยี่ห้อนะอันนี้ยี่ห้อมันก็ แล้วแต่ คนที่เอามาขายเนาะจะแปะยี่ห้ออะไรก็ มันก็ได้หมดนะฮะมันไม่ได้ตีสกรีนเป็นตัวหนังสือนะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับก็มีหลายยี่ห้อลองไปเลือกดูกัน นะครับ ก็คลิปนี้รีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ